สวัสดีครับผม มาพบกับอาดัมเด็กนรกกันอีกเช่นเคย เห็นมีคนเรียกร้องกันเข้ามาเยอะ ว่าเอ๊ะ ปลาวาฬสีน้ำเงินของอาดัมหายไปไหน ก็บอกเลยว่า อยู่ที่บ้านนี่แหละครับ แต่ว่าไม่ได้ขับอะนะ พอดีติดรถใหม่เงอ แต่เดี๋ยวอาดัมจะเอามาให้ดูนะ นี่ยังไงล่ะปลาวาฬสีน้ำเงินของอาดัม ตั้งแต่ได้รถคันใหม่มา อาดัมก็ไม่ได้ขี่ปลาวาฬสีน้ำเงินอีกเลย ก็เลยเอามาจอดไว้ <laughs> ที่ริมสระ <laughs> ไม่ใช่ริมสระนั้นนะ <laughs> หมายถึงริมสระน้ำบ้านอาดัมเอง จะได้ว่ายน้ำเวลาเครียดๆไง เป็นปลาวาฬนี่ใช่ไหม ไหนๆก็เอาออกมาแล้ว รีวิวรถให้ฟังเลยละกัน สิ่งที่อดัมแต่งก็คือ อดัมเติมลมเองแค่นั้น <laughs> เพราะว่าอดัมแต่งรถเองไม่เป็นหรอกนะ ส่วนที่เห็นเท่ๆอยู่นี่นะ ก็เป็นเพราะว่าไอ้ตาย ไอ้ตายที่มันพาอดัมไปขับรถขนเงินนั่นแหละ มันแต่งให้อ่ะนะ แต่ทุกวันนี้มันโดนระเบิดไปตอนนั้นไม่รู้มันเป็นยังไงบ้างเนี่ย อดัมก็ติดคุก อายาโตะก็เอารถคันใหม่มาให้เลย อดัมก็เลยไม่ได้ขี่ปลาวาฬสีน้ำเงินเลยอะนะ อ้อยใครโทรมาวะอ๋อสวัสดีครับพี่อโลกว่าไงพี่ ฮะ อ๋อ รถมอเตอร์ไซค์ผมเหรอพี่อยากเอาไปขับเหรอ ได้ดิแต่ว่าพี่ขับมอเตอร์ไซค์เป็นเปล่าเฮ้อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสอนเดี๋ยวพี่นะเวลามาเลยเดี๋ยวผมเอาไปส่งให้นะพี่ อ่าฮะมีคนรับช่วงต่อวาฬสีน้ำเงินของผมแล้ว นี่ไงล่ะรถคันใหม่ของอดัมมัสแตง ไม่ใช่สิต้องมัสแตง <laughs> ว่าแต่จะเอารถ ปลาวาฬสีน้ำเงินของอดัมขึ้นรถไปยังไงเนี่ย รถแม่งนั่งได้แค่สองคนด้วย หรือว่าจะเอาใส่ท้ายรถไปดี แต่มันจะใส่พอเหรอวะครับน้องๆ เดี๋ยวอดัมขอคิดแป๊บ อ๋อคิดออกแล้ว เอาไปทางอย่างนี้แหละ Oh no! อดัมก็รู้สึกดีใจแล้วที่จะมีคนเอาปลาวาฬสีน้ำเงินของอดัมไปขับต่อ แต่ว่าอดัมอ่ะอยากจะเอารถมัสแตงของอดัมเนี่ยไปเปลี่ยนสี แต่อดัมไม่รู้ว่ามันจะต้องเป็นสีอะไรดีอะสิ อยากให้น้องๆนะช่วยคอมเมนต์สีรถสวยๆให้อดัมมาแต่งรถหน่อยสิ โอเคหลังจากที่คอมเมนต์ไปแล้วเราไปส่งรถให้พี่รถกันดีกว่า เฮ้อมันคงจะอยู่นะแบบเนี้ย ว้าวรถคันใหม่สตาร์ทเครื่อง ไปทางไหนดีขวาร้ายซ้ายดีขวาเลยละกัน ชอบความท้าทายอยู่แล้ว เฮ้อขับรถในซอยแบบนี้มันต้อง เอ้ย อะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น รถไปไหนแล้ว โอ้กลับมาเหมือนเดิมโอเคก่อน เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย อดัมลืมล็อกล้อ ไม่เป็นไรรอบนี้คงไม่มีใครเห็นหรอกมั้ง เออเดี๋ยวเราเอารถไปส่งพี่โลกต่อดีกว่า <laughs> คงไม่มีใครรู้นะว่าตกเขาไปทีนึง อ้าวไปไปกันต่อว้าว รถโคตรแรง อ่า นะนะอ่าน้อยขับรถในซอยเว้ย แม่งเอ้ยทำความเร็วไม่ได้เลยเอ้ยพวกนี้แม่งขวางเหลือเกินต้องขับดีๆด้วยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวสามร้อย ว่าแต่พี่รถแกนัดแถวไหนวะเนี่ยเอ้ยแม่งต้องไปทางนี้หรือเปล่าเข้าเมืองก่อนละกันเดี๋ยวค่อยไปเจอกันในเมือง โอเค อู้ รถแรงมาแล้วเฮ้ยไปเลย เออเข้าเมืองมาแล้วอยู่แถวโรงหนังว่าเออแม่งเอ้ยผิดทาง พี่โลกแกนัดไว้ที่โรงแรมแต่ว่าโรงแรมต้องอยู่ซ้ายมือนี่แหละอ้าวเด็บเด็บเด็บ อ่า อ่าได้ไงพี่แกอยู่นั่นเอารถไปจอดก่อนว้าวจอดแม่งหน้าโรงแรมเลยใครจะกล้าทำอะไร <laughs> ว้าวเซอร์ไปหาพี่แกก่อน โอ้ หวัดดีครับพี่โลกอดามเอารถมาส่งแล้ว เป็นไงบ้างพี่นึกยังไงอยากขับรถมอไซค์เนี่ย แต่ว่าพี่เนี่ยขับรถมอไซค์เป็นหรือเปล่าเห็นขับเป็นแต่เครื่องบินนะ โอ้ไงไอ้น้องอดัมเอารถมาส่งแล้วเหรอ พี่อะอยากขับมานานแล้วตั้งแต่เด็กเลยไอ้รถมอไซค์แว้นๆเนี่ยสมัยเด็กไม่ได้ขับ แบบว่าเห็นเห็นเห็นที่ในทีวีนะแบบพุ่งขึ้นไปอ่ะแบบฮู ล่องนภา <laughs> เขาเรียกกันอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเนี่ยพี่อ่ะอยากขับมากเลยพอพี่มาย้ายมาเมืองเนี้ยพี่ก็เลยว่าจะหารถมอไซค์แว้นๆเนี่ยขับซะหน่อยแบบ แบบว่าอย่าอย่าอย่าไปบอกใครนะ มันเป็นความฝันวัยเด็กของพี่เลยแหละ ยกล้อล่องนภาแล้วก็หมอบไงหมอบด้วยเออลืมไปได้ไงเนี่ย เออคนแก่อยากเติมเต็มความฝันวัยเด็กอดัมจัดให้ เอออะไรของมันวะน่ะอือหือแจ่มไปเลยอดัม เขาชอบเลย feel เนี่ย อะไรของมันวะน่ะมันมันมันขับเป็นหรือเปล่าวะน่ะแม่งเอ้ยดูท่าดิใครเขาดังขับมอไซค์กันอย่างนั้นวะยกขาขึ้นมาโหแล้วจะเอาอะไรแตะเบรก เอาวะไม่เป็นไร
Nope.
ช่วยมันละกัน ยังไงความฝันวัยเด็กถือว่าช่วยคนแก่ทำบุญ
เอาแล้วนะพี่นะอือหือดูดูดู พร้อมไหมพร้อมไหมพี่เก่งวะนะเก่งวะนะโอ้โห ไปแล้ว เกาะไว้นะพี่อย่าโดดลงไปล่ะ ผมขับรถโคตรเทพเป็นไง อ่าฮะ เดี๋ยวเราไปทางด่วนกันดีกว่า ทางด่วนทางไหนวะ อือหือขับรถ ไอ้ยังไงทางด่วน ลงลงลง สเต็ปเดิม ลัดสนามหญ้า เออฮือ ไปพี่ พี่จะได้อือหือ มาแหง อู้เป็นไงพี่ยกล้อยกล้อเออนั่นแหละยกอย่างเงี้ยถูกแล้ว พี่ไม่ต้องห่วงไม่ล้มแน่นอน ผมอะของจริง ง่าอู้มเฮ้ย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 ดิบนิดนึงดิบนิดนึง ไม่ต้องห่วง ไปพี่ไปไปเดี๋ยวผมพาไปเหิน บอกเลยเอ้ย เฮ้ย ยังอยู่ดีเปล่าพี่ อ๋อจำเลย ไปไปไป หาที่เหินก่อนมีแถวไหนบ้างวะ อ่ารู้แล้ว หน้าสอนอไง ของจริง ว่าแต่สอนอไปทางไหนวะ เออ เสาไฟรัดบานไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ คงซื้อกันใหม่แหละ เออ นี่ใครมาทำทางวะเนี่ยลอดอุโมงค์เดี๋ยวน้ำท่วมหรอก เอาน้ำมาใส่มั่ง อี ไอ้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  เกือบไปแล้ว ถ้าเข้าปั๊มไปนะมึงเอ้ย เละ เออเฮ้ย รั้วมันก็แข็งเกิน อ้าวเอาแล้วพี่ชาย ใส่มันซะหน่อยเฮ้ยโหไม่โดนได้ไงวะ ไปไปไปเดี๋ยวผมพาไปเหินพี่กอดแน่นๆนะ อย่าปล่อยมือจากแฮนด์ล่ะ งานจะลอยออกไปข้างนอกเลยนะ <laughs> เฮ้ยเจ้าเอ้ย อู้นั่นไงนั่นไงอ้าว อู้ พี่เกาะแน่นจริงไม่หลุดเลยว่ะ <laughs> ยกล้อที่ไกลสุดๆในโลกปะเนี่ย พอ ยกไม่แบ่งใครเลยอะ ยังไม่หยุดยกเลยเนี่ยเอ้ย เฮ้ย เอาไงวะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอ้ยโอ้แม่งเอ้ยเมื่อกี้อะไรอะโดนสแตนเหรอ <laughs> เต็มหลังรถเลยมามาเดี๋ยวเจอเข่าบิน เอ้าไม่โดน นี่ไงเข่าลอยเฮ้ยมันหลบได้ว่ะมันเป็นมวยว่ะมันเป็นมวยว่ะไอเนี่ย นี่ไง ตบวันหลุด <laughs> เข่าลอยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเอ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 ้ยปืนเออ เฮ้ย อะไรอ่ะ เขามีปืนด้วยอ่ะไม่เงยเกือบแล้ว ไอพี่นี่ก็ไม่ลงมาเลยเว้ย ติดใจจัดยกล้อเนี่ย โอ้ มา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 เดี๋ยวพาไปเหินสักทีกัน อืมเหยียบซ้ำ อืมแขน ตั้งหลักตั้งหลัก burn burn โอ้โห ไฟติดตุดไป อือหือรอไปเลยรอไปเลยโอ้โห ก็เท่ มีสโลด้วยว่ะ ว่าแต่ เมื่อไรจะถึงเพิ่น เบรก เบรกไม่ทันแล้ว เอออู้อู้อ้าว ว้าอ้าว เออฮึบกลับมาก่อนพี่ <laughs> ยังอยู่ ว่าแต่เราอยู่แถวไหนวะเนี่ย อ่า กลับร้านพี่ดีกว่าไหม ผมพาพี่มาเหินแหละ หรือว่าหรือว่าอยากอยากอยากลองอีกเอาอีกว่ะ เหรอ อ่า ปีนไง โอ้ โคตรแรง บอกเลยรถผมอะ และยิ่งมีพี่ขับด้วยนะเออ ช่างมัน ชนแล้วหนี <laughs> เออ แม่งเอ้ยต้องไปทำบุญเก้าวัดแล้วเนี่ยไม่ไหวดวงโคตรสวย โอ้ ไอ้อืมก็ไป อืมแว้นในเมืองแว้นในเมือง อ่าทางไหนวะเนี่ยทางไหนวะเนี่ย บุ้มบุ้มไม่ไงถึงแล้วสถานีตำรวจเออ ผมผมไม่ได้ทำครับผมไม่ได้ทำ เฮ้ย จอดยังไงวะเนี่ย ถอยหลังจอดถอยหลังจอดเข้าซองเข้าซอง รู้จักแต่เข้าคั่วครับไม่ค่อยรู้จักแต่เข้าซอง เงา อ่ะ ลงมาได้แล้วลูกพี่ถึงแล้ว เออสุดยอดมากเลยน้องชาย พี่อะเติมเต็มความฝันวัยเด็กแล้วแต่ว่ารถคันเนี้ยพี่ขอเลยได้ไหมเอาเป็นว่าเราแลกกันกับรถมัสแตงของพี่ เดี๋ยววันนี้พี่ไปก่อนนะไอ้น้องชาย แล้วเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ อาโลขอกราบตัวลาเฮ้ยไฟดูไฟ เออเบิร์นยางเบิร์นยางไอ้น้องสู่เข้าไปนี่แหละเออยกล้อไปโอ้โหความฝันความฝันความฝันเออ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แม่งเอ้ยชนกันแล้วก็เอ้าเอ้าไอเวนนั่นชนตำรวจเอ้ยแม่งยิงกันแล้วอู้เออเออแอบก่อนเอ้าเอ้าตำรวจใจเย็นเออผมไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวเฮ้อแม่งเอ้ยเอารถหนีไปก่อนดีกว่าแม่งไอ้ไอ้นั่นโดนยิงไปละอู้รถแรงอยู่ด้วยเอ้ยถังขยะแม่งเอ้ยไปไปอู้อู้หนีหนีแว้นแว้นรถแรงอยู่แล้วไม่ต้องกลัวโอ้ แม่งเอ้ยอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเจอกันเฉยเลยแม่งชักปืนยิงกันด้วยว่าแต่เฮ้ยร้านมันไปทางนี้วะ <laughs> เลยเลยร้านเฉยเลยแม่งเอ้ยรีบจัด โอ้โหรอดแล้ว กลับร้านดีกว่าก่อนกลับขอยกรถสักทีโอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวชนเออโอ้ไม่เป็นไรนี่ร้านเราเดี๋ยวเราซ่อมเอง เป็นไงบ้างครับวันนี้ผมก็ไปเติมเต็มความฝันวันเด็กไม่ใช่วัยเด็ก อย่าลืมไปคอมเมนต์สีรถให้ดำนะครับ